อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับนักเรียนชั้นม ห้า นะครับ สายวิทย์คณิต คณิตเสริมของเราเนี่ย นะครับ จะอธิบายเป็นตอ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 นนะครับ ตอนก็มีความยาวแค่ประมาณ ยี่สิบ ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ไม่อยากจะให้ยาวกว่านี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า บางคนเนี่ยยัง ไม่ชอบคณิตศาสตร์นะฮะ ก็เรียนไปอย่างนั้นนะฮะ อ่ะเอาแล้วนะครับ ตรงนี้ขอมาทบทวนนะครับ เนื่องจากว่ามุม มุมที่จะใช้กับ ในตรีโกณมิติเนี่ย นะครับ บางที เขาก็กำหนดมาเป็นดีกรี บางครั้งก็กำหนดเป็นเรเดียนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงจากเรเดียนให้เป็นดีกรีได้จากดีกรีให้เป็นเรเดียนได้ นะครับ ก็จะให้หลักไว้นะครับว่า ดีกรีเนี่ยเราส่วนมากเราจะรู้ เพราะเนื่องจากว่าเราคุ้นเคยนะครับ แต่เรเดียนเนี่ย เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ตรงนี้ต้องพยายามทบทวนให้ได้นะครับ ก็ ครูจะ ครูจะอธิบายแบบง่ายๆให้ให้ให้เทียบดูนะครับ แล้วก็ลองเทียบดู ลองลองเทียบแล้วลองแปลงลองเดี๋ยวจะให้เป็นการบ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้เป็นการบ้าน อ่ะ อ่าอันนี้ครูอาจจะเขียนกลับกัน อ่าดีกรีนะครับดีกรีศูนย์องศา ถ้าดีกรีเขาจะเขียนว่าศูนย์องศาอย่างนี้นะครับ นะเรเดียนก็เขียนเป็นศูนย์ ศูนย์เหมือนกันนะครับศูนย์เรเดียน นะครับ นะ ส่วน พาย นะครับ อ๋อขอโทษ ร้อย ขอโทษขอโทษนะครับเก้าสิบองศา เอามุมที่ อันนี้ก่อนนะครับเก้าสิบองศา เรเดียนก็คือ พาย ส่วนสอง หารสองนะครับพายหารสองนะ นะ ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ มันก็คือ พาย นะพายเฉยๆนะ พอมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบองศา ตรงนี้ก็จะเป็น สามพาย ส่วนสองนะครับ ฮะ พอมาเป็น สามร้อยหกสิบ องศา ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สองพาย นะครับ อ่า อ่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราจะแปลงนะครับ แปลง ให้จำหลักอย่างนี้นะครับ ก็คือพายเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ พายมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าเราอยากจะรู้ว่า พายส่วนสี่มีค่าเท่ากับกี่องศา พาย หารสี่เนี่ย มีค่าเท่ากับ กี่องศา ฮะ กี่องศา เขาถามมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็พายเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เราก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยตั้ง นะครับ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยตั้ง หารด้วยสี่ จะมีค่าเท่ากับกี่องศา สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก เหลือเศษอะไรฮะ บวกสิบเจ็ด สิบแปด เหลือเศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้น พายส่วนสี่มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศา โอเคไหม เนี่ย ต้องได้นะ อันนี้ต้องได้แล้ว อ่า ถ้าเกิด อ่า เท่าไหร่ดี สามพายส่วนสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอาสาม พาย หารสองใช่ไหม เราก็บอกว่าเอาสามคูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารสอง อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบหารสองเอาสองตัด สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด ใช่ไหม สอง ศูนย์ตัดศูนย์นะ ได้ศูนย์นะ อ่า เก้าสิบ คูณสาม ได้เท่าไหร่ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด มันก็จะได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานั่นเอง เนี่ย มันก็คือสามพายมีค่าเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบองศา นะครับ แปลง แปลงเป็นไหมฮะ อ่า แปลงอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ เป็นการบ้านนะครับ เดี๋ยวให้เป็นการบ้านไปฝึก เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะมีการเขียนค่า ของ ไซน์ คอส แทน เซก โคเซก คอต เป็น รูปของเรเดียนนะครับ เป็นรูปของเรเดียน โอเคไหมฮะ อ่าเอาลองลองลองสักอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า อ่าพาย พายส่วนหกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับกี่องศานะครับ เราก็เอาพายแทนพายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็เราก็จะได้ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยหก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก ศูนย์ได้ศูนย์นะครับคำตอบมันก็เลยได้ว่าพายส่วนหกมีค่าเท่ากับ สามสิบองศา เนี่ยนะฮะสามสิบองศา พอจะได้ไหมฮะ แปลงจากเรเดียนให้เป็นดีกรีแปลงจากเรเดียนให้เป็นดีกรี นะครับ แปลงจากเรเดียนให้เป็นดีกรีนะครับแปลงจากเรเดียนให้เป็นดีกรี นะ แปลงให้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเทียบได้เองนะครับ นะฮะ พายส่วนสองก็คือเก้าสิบองศาพายมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ สามพายส่วนสองมีค่าเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบองศาสองพายมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบองศา อ่า ตอนนี้ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า บวกไปอีกพายหนึ่งสองพายบวกอีกหนึ่งพายก็กลายเป็นสามพายมีค่าเท่ากับกี่องศา นะครับ เราก็ต้องเอาสามร้อยหกสิบองศาบวกไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ นะครับ บวกกับพายก็คือบวกกับอีกเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเอาสามร้อยหกสิบบวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบมันก็จะได้เป็นสามพายนะครับ นะ ลองลองทำฮะถ้าไม่ลองทำก็ไม่รู้ก็เลยอยากจะให้ฝึกทำนะครับเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยว การหาค่ามุมนะครับมันจะเขียนเป็นในลักษณะอย่างนี้นะ ยกตัวอย่าง เขาอาจจะเขียนเป็นในรูปของ มุมเป็นเรเดียนเขาบอกว่า เขาอาจจะให้ถามนะครับว่าไซน์ เดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยหานะครับไซน์พายส่วนสองเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าพายส่วนสองเนี่ย ถ้าเป็นดีกรีเนี่ยมันคือเท่าไหร่ฮะ มันคือเท่าไหร่เอ่ยเอาหนึ่งร้อยแปดสิบหารสอง มันก็คือไซน์อะไร ไซน์เก้าสิบองศานั่นเอง เราก็จะรู้ว่าไซน์เก้าสิบองศามีค่าเท่ากับ หนึ่ง ครับ ไม่ใช่หนึ่งองศานะ ไอ้มุมเนี่ย นะครับถ้าเราแปลงมันก็เป็นในรูปของดีกรีจากเรเดียนมาเป็นดีกรีเก้าสิบ แล้วไซน์เก้าสิบเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนะครับว่าไซน์เก้าสิบทำไมมันเป็นหนึ่ง นะไซน์หกสิบ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไซน์สี่สิบห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอย่างเช่นถ้าเขาจะเขียนเขาก็อาจจะเขียนเป็นไซน์ อะไร ไซน์ พายส่วนหก เราก็ต้องรู้ว่าไอ้ไซน์พายส่วนหกเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นก็คือ ไซน์ไซน์อะไรเนี่ยพายส่วนหกเป็นมันมันเป็นเรเดียนทำให้เป็นดีกรีก็เอาหกหารหก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด นะครับ ก็คือไซน์สามสิบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง มันได้หนึ่งส่วนสองได้ไงตรงนี้เราต้องมามาเรียนเรื่องมาเรียนเรื่องตรีโกณแต่ก่อนเนี้ยแต่ก่อนที่จะเข้าใจตรงนี้นะครับเราต้องรู้เรื่องมุม ที่เป็นเรเดียนก่อน นะฮะ ก็เลยจะให้เป็นการบ้านนะครับว่า อ่า เดี๋ยวเราจะ ลองหากันดูนะครับว่าไซน์ อ่ายังไม่ไซน์ยังยังไม่ตรีโกณยังไม่ใส่ตรีโกณเข้าไปนะครับเอาเรื่อง มุมก่อน นะครับเอาเรื่องมุมก่อนนะ มุม อ่ะ เอาที่ที่ เน้นอ่าเนื่องจากว่าในในในแนวข้อสอบเนี่ยส่วนมากจะ ค่ามุมเป็นเรเดียนนะครับมันจะเป็นเรเดียนก็เลยอยากจะ ขอทบทวนตรงนี้ว่า เราลองแปลงดูซิด้วยการ เมื่อกี้กำหนดให้แล้วว่าพายมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเราจำให้ได้นะครับว่าพายเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าเห็นพายแทนค่าไปหนึ่งร้อยแปดสิบเลย นะครับแทนค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ สมมุติสมมุตินะเอาเอาเอาของจริงเลยแล้วกันนะ ใน ในในตำราเนี่ยส่วนมากเขาจะเขียนเป็นในรูปของ ของ เรเดียนซะส่วนมากนะครับอ่ะผมเริ่มเลยแล้วกันนะ พาย ส่วนหกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าแปลงเป็นดีกรีนะถ้าแปลงเป็นดีกรีนะ แปลงเป็นมุมนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเขียนให้เรียบร้อยดีกว่า จง แปลง มุม เรเดียน มุม เรเดียนนะครับเรเดียนเขียนเป็นภาษาไทยแล้วกัน เรเดียน นะ ทับศัพท์ไปเลยนะครับจงแปลมุมเรเดียน ให้ เป็น มุม ดีกรี อ่ะลองลองแปลงดูนะ อ่า ถ้า ถ้า มุมเรเดียน ถ้าพายพายพายส่วนสามเอาเอาเอาพายส่วนสองก่อนเลยนะครับ พายส่วนสอง มีค่า เท่ากับเท่าไหร่ กี่องศานะ พายส่วนสาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ พายส่วนสี่ พายส่วนสี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พายส่วนหก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กี่องศานะ นะครับเขียนเป็นองศานะครับ แล้วก็ อะไรเดีย พายส่วนหกและเอาสองพาย สองพายส่วนสามมีค่าเท่ากับ กี่องศานะ สามพาย ส่วนสี่ มีค่าเท่ากับ กี่องศานะ ห้าพาย ห้าพายส่วนหก มีค่าเท่ากับกี่องศา นะครับ ต่อมา พาย มีค่าเท่ากับ กี่องศานะครับ แล้วก็ เอาเจ็ดพาย เจ็ดพายส่วน ส่วนหก เท่ากับกี่องศานะครับ แล้วก็ห้าพาย ห้าพายส่วนสี่ มีกี่องศาครับ ห้าพายส่วนสี่มีกี่องศา สี่พาย ส่วนสาม มีค่าเท่ากับกี่องศา แล้วก็ สามพายส่วนสอง สามพายส่วนสอง เท่ากับกี่องศาครับ แล้วก็ ห้าพายส่วนสาม ห้าพายส่วนสาม เท่ากับกี่องศาครับ เจ็ดพาย ส่วนสี่นะส่วนสี่ มีค่าเท่ากับกี่องศาครับ สิบเอ็ดพาย ส่วนหก เท่ากับกี่องศาครับ แล้ว สองพาย มีค่าเท่ากับ กี่องศาครับ อ่ะ ทำมาแล้วถ่ายรูปส่งมานะครับ ผมจะได้กรอกคะแนนเก็บห้าคะแนนนะครับเนื่องจากว่า ในเทอมนี้เนี่ย เราจะมีทั้งหมดเนี่ยสิบ สิบ สิบสี่ตัวชี้วัดชี้วัดละห้านะครับ นะชี้วัดละห้า เนื่องจากว่าฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ ก็ขอให้ ทำให้ได้นะครับ ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ คุยกันในไลน์ไลน์มาตอนกลางคืนก็ได้นะครับผมจะว่างในช่วงกลางคืนแต่ช่วงกลางวันเนี่ยบางทีทำงานนะฮะบางทีทำตามนู่นทำนี่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยช่วงโควิดเนี่ยก็เลย อยากจะให้เป็นประโยชน์เนื่องจากว่า กำลังจะทำระบบเครื่องกรองน้ำ ให้มันดีกว่านี้นะครับแล้วอยากจะให้ทำให้น้ำสะอาดเพื่อเราจะได้ ดื่มอย่างสนิทใจนะ ก็เลย อยาก มีเวลาก็กะอย่าใช้อย่าอย่าใช้ จะใช้ เวลาตรงนี้มาทำงาน ไอตัวทำเครื่องกรองน้ำให้กับโรงเรียนนะนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ทั้งหมดมีข้อเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกข้อนะฮะสิบหกข้อ อ่ะสำหรับวันนี้วันนี้ อยากจะให้ลองไปฝึกทำนะครับลองไปฝึกทำ ไม่ลอกกันนะครับไม่ลอกแล้วมาส่ง ถ้าลอกมาส่งมันก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นนะครับก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย มีการ ฝึกนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราไม่ได้เรียนในห้องเรียนเนี่ยถามได้เราไม่ต้องอายนะครับเนื่องจากว่า ต่างคนต่างอยู่ที่บ้านนะครับถามได้นะครับผมไม่เอาความลับไปบอกนะว่าไอ้คนนี้ถามไอ้คนนู้นโง่อะไรเงี้ยไม่มีนะนะครับก็อยากจะให้เราเนี่ย ไม่เข้าใจถามเลยครับ นะถามเลย แล้วแล้วพอเราเข้าใจแล้วมันก็จะสนุกกับการทำนะครับ ซึ่งมันมี มากกว่านี้ เดี๋ยว ใน ในคลิปต่อไปในวิดีโอคลิปต่อไปนะครับ ผมก็เราสามารถที่จะถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็สามารถมาดูย้อนกลับมาดู กลับมาดูได้นะครับเพื่อที่ทำความเข้าใจให้เข้าใจ นะครับ เอาละครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์